สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นการอ่านไพ่นะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ เป็นยังไงได้บ้างนะ มีข้อความอะไรใหม่ ๆ ที่เขาอยากจะบอกไหมหรือว่ามีข้อความอะไรที่อยากจะส่งถึงคุณในวันนี้กันบ้าง ก่อนนอนคืนนี้นะคะ ตัวเขาเป็นยังไงได้บ้าง ตัวคุณเป็นยังไงได้บ้างผ่านอะไรมาในวันนี้กัน แล้วความรู้สึก หรือข้อความที่อยากจะบอกเนี่ย มีอะไรได้บ้าง ขออนุญาตเปิดพลังงานคุณก่อน คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ พลังงานของคุณเป็น Four of Wands นะคะ ไปดีใจอะไรมานะคะ มีเรื่องให้รู้สึกยินดีเนาะ คนรอบข้างแต่งงานอะไรก็ว่าไปเนาะ ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยยังเป็นโสดอยู่ก็ได้นะคะ รู้สึกว่า มีกำลังใจอะในการที่จะแบบลุกขึ้นมา ไม่เป็นไร เราโสดไปก่อน รอคนที่แบบเป็นของเราจริง ๆนะคะ ก็รู้สึกยินดีนะคะ กับคนรอบข้าง มีความเป็นธาตุไฟนะ Four of Wands นะคะ King of Wands แล้วก็ Knight of Wands หรือว่าในที่ทำงานนะคะ ในสถานที่ที่คุณอยู่เนี่ย มีเรื่องอะไรให้ตกอกตกใจไหมนะคะ เป็นไพ่ขึ้นมาแบบเป็นธาตุไฟอ่ะ มีความโกรธเกรี้ยวอย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือว่ามีเรื่องให้แบบต้องต่อสู้ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่ต้องทำให้เราลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง หรือว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ หรือว่าเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ตัวเราเนี่ย จะอยู่โสดแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน หรือว่าเราควรจะแต่งงานเหมือนเพื่อนๆที่แต่งกันไปแบบนั้นหรือเปล่านะคะ เมื่อคิดได้แล้วตัวคุณเองก็เหมือนกับ กลับมาเริ่มต้นนะคะ ลองดูหรือทำอะไรบางอย่างนะ ที่มันจะเหมือนกับคุณไม่เคยทำมาก่อนอะคุณก็อาจจะกลับมาเริ่มต้นหรือว่าพูดคุย กับอะไรบางอย่าง หรือว่าทำความรู้จักหรือเก็บเงินนะคะ เริ่มต้นเก็บเงินก็ได้นะ หรือว่าเริ่มต้นจัดการสิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของการเงินนะคะ ดูเหมือนคุณจะพยายาม สมดุลในเรื่องของการเงิน หรือคุณต้องช่วยเหลือใครในเรื่องของการเงินหรือเปล่านะคะ หรือว่าพยายามจะวนกลับไปหรือทำอะไรนะคะ ที่แบบไปไปกลับๆนี้ก็ได้นะ คราวนี้มาดูตัวเขานะคะ ว่าเขาเป็นยังไงได้บ้างนะ ตัวคุณเป็นธาตุไฟนะคะ ที่เห็นชัดๆเลยอะไฟมาแรงมาก ไฟ4ใบนะคะ เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือเป็นลัคนาของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็เห็นพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ Six of Pentacles นะคะ ตัวเขาล่ะ ตัวเขาเปิดไพ่ขึ้นมาก็เสียใจเสียดายอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดขึ้นมาก็อยู่กับความโศกเศร้าเสียใจนะคะ เสียดายกับการไม่ได้ทำอะไร หรือว่าเสียใจกับสิ่งที่ตัดสินใจไป หรือว่าสิ่งที่กระทำลงไป สิ่งที่เขาทำออกไปอย่างที่แบบเห็นผลได้ชัดเจนไปแล้วอะ่ะ มันประกาศไปแล้ว มันชัดเจนไปแล้ว มันไม่มีอะไรที่ ที่ เสียใจกับการแต่งงานของตัวเองเหรอ หรือเสียใจที่ไม่ได้แต่งงานกับคุณ หรือคุณไปแต่งงานแล้วอย่างนี้หรือเปล่านะคะพลังงานสลับฝั่งกันได้นะคะ คุณอาจจะเป็นฝั่งทางนี้ก็ได้นะ ที่คุณรู้สึกว่าเสียใจกับการตัดสิน เสียใจกับการตัดสินใจนะ ในเรื่องของการแต่งงานนะคะ เรื่องอะไรบางอย่างที่เข้ามากระทบกับคุณ คุณรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แล้วก็มันยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะแล้วคุณเกิดความเสียใจ หรือเขาน่ะรู้สึกเกิดความเสียใจกับการแต่งงานหรือการตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ ดูพลังงานของความเสียใจนะ ในความเงียบนะคะ เขามีความรู้สึกลึกๆบางอย่างนะคะ ที่มันเอ่อล้นออกมา มันมีความรู้สึกที่ไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ไม่บอกกระต่ายนิ่งไหม มันเป็นความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะแสดงออกมา มันต้องเก็บไว้ หรือเป็นความรู้สึกลึกๆในใจที่เขามีให้กับใครบางคน เป็นคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาเนี่ยชิ่งไปแต่งงานแล้วนะคะ ปล่อยให้คุณต้องเป็นคนโสดอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็มองดูว่าตัวเขาเหมือนกับมีความรู้สึกลึกๆลับๆให้กับคุณเป็นพิเศษ แล้วก็เพิ่งจะมารู้ตัวหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตัวเองได้ตัดสินใจอะไรที่มันใหญ่ มันเป็นการตัดสินใจที่ คอมมิตผูกมัดตัวเขาอ่ะ แต่ว่าในหัวข้อนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าเขานะคะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไงเนาะเป็นข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขาอยากฝากมาบอกอะไรกับคุณก่อน อันดับแรกนะคะ ในตอนนี้เนี่ยถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงิน ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ อาจจะต้องเก็บเงินนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาของการเก็บตัว ช่วงเวลาของความ เก็บตัว เป็นช่วงเวลาของการที่แบบทุ่มเทเวลาให้กับอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะขยับตัวไปไหนได้ เหมือนกับคนที่เฝ้าสวนทุเรียนอะรอดู รอตัดแต่งกิ่งนะคะ รอให้ปุ๋ย รอนั่นรอนี่นะคือไปไหนไม่ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาอยากจะบอกว่าตัวเขาตอนนี้เนี่ยเขายังขยับตัวอะไรไม่ได้มากนะคะ เพราะว่ามีสายตาคนอื่นๆที่มองจ้องเข้ามาอยู่ เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย แล้วเหมือนกับชีวิตเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองในตอนนี้นะคะ ไม่สามารถเป็นโสดได้ ไม่สามารถทำอะไรอย่างใจได้ กว่าที่เขาจะตัดสินหรือว่าทำอะไร ตัดสินใจทำอะไรหรือว่าจะไปเจอใครเนี่ยตัวเขาหรือแม้กระทั่งการใช้เงินก็ตามนะ ตัวเขาต้องรอการตัดสินจากอีกคนนึงนะคะ เห็นชอบจากอีกคนนึงก่อน แล้วก็มีคนอื่นมองจ้องมาที่ไม่ใช่มีแค่เขาหรือคุณ หรือแค่เขาคุณ หรือว่าคนของเขาอะไรอย่างเงี้ยในกรณีที่เขาไปแต่งงานเนาะ เขาอยากฝากมาบอกว่า ข้อความที่เขาอยากบอกก็คือ ตอนนี้เขารอเวลา รอโชคชะตา เขาหวังว่า โชคชะตาจะนำพาให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เป็นไปในทิศทางที่มันเปลี่ยนแปลง ขอให้ลมเปลี่ยนทิศทางอะ แต่ตัวเองก็ทำอย่างนึงเนาะแล้วก็มาอยากให้ <laughs> ลมเปลี่ยนทิศทาง ก็ในเมื่อเราตัดสินใจอะไรแล้วมันก็เป็นไปตามนั้นนะคะ ตัวเขาเองตอนนี้กำลังคิดแผนวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ พยายามคิดทบทวนกับเรื่องที่เกิดขึ้น เป็นอย่างเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็รู้สึกน้อยใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำพลาดไป น้อยใจให้ตัวเองนะคะ ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นไง ทำไมเขาถึงโกหก ทำไมเขาถึงหลอกลวงคุณเนาะ เขาก็พยายามคิดหา คำตอบอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาถึง acting แบบนั้น หรือว่าทำแบบนั้น หรือแม้กระทั่งตัดสินใจอะไรแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันส่งผลต่อคุณและเขามากๆ แล้วก็ในตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่าการที่จะอาจจะปิดบังคุณนะคะ โกหกคุณไปวันๆ หรือโกหกคนของเขาไปวันๆ อะไรเงี้ย เหมือนพลังงานเขาอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย พลังงานนั่งร้องไห้เสียใจอยู่ทุกวันนะคะ แล้วก็มันก็เป็นจริงอย่างนั้นอย่างที่เขาบอก ตัวเขาเนี่ย ถ้าคนของเขานะ ถ้าได้รู้เรื่องเกี่ยวกับคนอื่นหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย ขี้หึงมากนะคะ แล้วตัวเขาเองอ่ะ คนของเขาหึงเขา แต่ตัวเขาอ่ะ หึงคุณนะ <laughs> คุณพลังงานขึ้นมาก็คือเป็นคนโสดนะคะ แพรวๆด้วย มีคนเข้ามาจีบหรือว่ามีเสน่ห์มากๆเนี่ย เขาอยากบอกว่าเขาหวงนะคะ เขาหึงนะ เขายังไม่ได้ปล่อยคุณไปไหนนะคะ ยังเก็บยังกอดไว้ แต่แล้วยังไงล่ะ ก็เขาทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นเองถูกไหม อันนี้แม่หมอกระต่ายช่วยเถียงนะ <laughs> เถียงแทนนะคะ ก็คุณทำเองนะ คุณตัดสินใจเอง คุณตัดสินใจมาเส้นทางนี้ ตัวคุณเองก็ต้องเดินออกมาจากจุดนั้นไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะ ไปทำในสิ่งที่เคยทำนะคะ แล้วทำแล้วตัวเองมีความสุข ทำแล้วตัวเองมั่นคง คุณก็กลับไปทำในสิ่งนั้น คุณก็ดูแลตัวเองไปอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เขาอยากฝากมาบอกอะไรกับคุณอีกคะ เขายังสนใจคุณอยู่นะ ความสนใจยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เป้าหมายและทิศทางยังอยู่ที่เดิม ความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ก็คือการที่จะให้ความสัมพันธ์มันยังเป็นไปในทิศทางที่แบบ มันสามารถเป็นไปได้อะ เดี๋ยวขออนุญาต เสียบแบตนะคะ ชาร์จแบตแป๊บนึง โอ้ยมันไม่ถึงอะทุกคน <laughs> ทำยังไงดีมันไม่ถึง อ่ะไม่เป็นไร งั้นเราอ่านไปเรื่อยๆแล้วกัน จนกว่าแบตจะหมดเนาะ อ่ะ ก็ ถ้าแบตหมดก็ดับไปเลยนะคะ ก็คือจบแค่นั้นนะ <laughs> ซึ่งมันเป็นแบบนี้บ่อยๆนะ เขายังสนใจคุณอยู่ค่ะ เขายังสนใจคุณอยู่ แล้วก็ยังคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มัน ไปถึงฝั่งฝัน ด้วยการที่ขอให้คุณกับเขาเนี่ยได้กลับมาพูดคุยปลองดองกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือความคาดหวังของเขานะ เขายังแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตาม หรือคุณคิดว่าโอ้บล็อกไปหมดแล้วไม่ได้สนอกสนใจแล้วเนี่ย แต่ตัวเขายังสนใจนะ ยังอ่านข้อความที่เคยพูดกับคุณคุยกับคุณนะคะ แล้วก็กำลังเรียนรู้ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เนี่ยบทสนทนาทั้งนั้นเลย เขาชอบที่จะคุยกับคุณค่ะ เขาชอบที่จะสื่อสาร แล้วเขาอยากจะบอกว่าเขาสื่อสารกับคุณน่ะ รู้เรื่องที่สุดแล้ว เวลาคุณกับเขาคุยกันอ่ะ มันเหมือนกับจับประเด็นกันได้ แล้วคุณก็เหมือนกับรู้ทัน เห็นไหม คุณเป็นคู่ที่เข้าใจเขาที่สุดแล้ว แต่ก็แปลกเนาะ อะไรไปบังตาเขานะคะ ให้เขาได้ตัดสินใจอะไรแบบนั้น น่าจะเป็นบทเรียนหรือว่าจะเป็นเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาสั่งสอนเขานะคะ เพราะเขาดูเหมือนกับ เป็นคนที่ เหมือนอะไรที่อยู่ใกล้แล้วมองไม่เห็นความสำคัญนะ แล้วพอมันจากไปเขาเพิ่งจะมารู้ว่า นี่คือสิ่งที่สำคัญในใจของเขาจริงๆนะคะ เขาเป็นทุกข์นะคะ กับสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้น ถ้าคุณคิดว่าเขาไม่เดือดร้อนไม่รู้สึกไม่รู้สาอะไร บอกไว้เลย เขาอยากบอกว่ามันไม่จริง ตัวเขาเป็นทุกข์มาก ตั้งแต่ไพ่พลังงานเปิดขึ้นมาก็เสียใจแล้ว คิดถึงคุณมากๆนะคะ อยากวนกลับเข้ามา คิดถึงโมเมนต์ คิดถึงช่วงเวลาที่เคยอยู่ด้วยกัน โอ้หัวใจเขาแตกสลายนะคะ เป็นไพ่สามดาบ เขาทำร้ายตัวเองด้วยการดึงคนอื่นเข้ามานะคะ อันนี้ไม่ต้องเปิดไพ่ข้อความเลยเนาะ ไพ่ชัดมากนะคะ คิดถึงเสียใจเศร้า เป็นทุกข์นะคะ มันไพ่ความทุกข์ความโหยหาเนี่ยมันอยู่ฝั่งเขาหมดเลย คุณกับเขาเนี่ยมีเรื่องราวร่วมกันมากมาย เป็น the history ที่เขาลืมไม่ได้นะคะ คุณคือคนที่เขาจะไม่สามารถลืมไปได้เลยในชีวิตนี้ ต่อให้คุณกับเขาเนี่ยจะได้วนกลับมาหากันหรือมาเจอกันอีกหรือไม่ก็ตาม แต่บอกไว้เลยว่าคนคนนี้ไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ คุณจะเป็นคนคนหนึ่งคนนี้ที่อยู่ในใจที่เขาไม่สามารถลืมเลือนไปได้ เช่นกันนะ ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามานะคะ โพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างค่ะ บ๊ายบาย